น้ำหวาน ซาซ่าเคลื่อนไหวแล้ว ในฐานะคนกลาง สามีแม่ เปิดศึกเดือด หลังจากดราม่าแม่ยายลูกเขย ล่าสุดทางด้านน้ำหวาน ซาซ่าเคลื่อนไหวแล้ว ในฐานะคนกลาง สามีแม่ เปิดศึกเดือด กลายเป็นร้อนหลังประกาศเลิกระหว่าง กวาง เอ บี นอร์มอล โพสต์เดือดกลางดึก เผยสาเหตุเลิกน้ำหวาน เพราะมีปัญหากับครอบครัวของฝ่ายหญิง ในเวลาต่อมาทางด้านแม่น้ำหวานเคลื่อนไหวเดือด หลังลูกเขยกวาง เอ บี นอร์มอล เผยจุดแตกหักเพราะครอบครัว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละโพสต์ที่ทางด้านแม่น้ำหวานโพสต์แซ่บจนต้องซูดปาก ล่าสุดน้ำหวาน ซาซ่าเคลื่อนไหวแล้วในฐานะคนกลางหลังสามีแม่เปิดศึกเดือด โดยน้ำหวาน ซาซ่าได้ออกมาโพสต์รูปในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวที่มีข้อความว่าผ่านมันไปให้ได้นะ